Honda ครับแบรนด์รถยนต์ยักษ์ใหญ่สัญชาติญี่ปุ่น กลายเป็นผู้ผลิตรถยนต์อีกค่ายหนึ่งครับที่ตัดสินใจหันมาจับมือบรรลุข้อตกลงร่วมกับ Tesla ในการใช้มาตรฐานการชาร์จประเภท Tesla North American Charging Standard หรือว่า NACS ครับผมสำหรับใช้กับรถ EV ของ Honda ของตัวเอง ข้อมูลจากเว็บไซต์ manufacturing.net ระบุว่าตั้งแต่ปี 2025 เป็นต้นไป Honda ได้วางแผนที่จะเปิดตัวรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ในเขตอเมริกาเหนือครับ ซึ่งจะมาพร้อมกับการติดตั้งพอร์ตชาร์จประเภท NACS และหลังจากนั้นครับ Honda ก็จะเดินหน้าเข้าสู่มาตรฐานการชาร์จประเภท NACS สำหรับรถยนต์ EV รุ่นที่จะออกต่อจากนี้ในอนาคต สำหรับรถยนต์ EV ที่ Honda ได้เปิดตัวไปแล้วในอเมริกาเหนือช่วงก่อนปี 2025 นั้น จะมีการติดตั้งพอร์ตระบบชาร์จแบบ CCS ไป ซึ่งผู้ใช้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะนำเอาอะแดปเตอร์ครับ เพื่อที่จะแปลงพอร์ตให้สามารถใช้ร่วมกับพอร์ตชาร์จประเภท NACS ของ Tesla ได้นั่นเองนะครับ ก็ต้องติดตามหา Charging Adapter มาใช้กัน ทีนี้ครับการหันเข้ามาใช้พอร์ตชาร์จประเภท NACS ของ Honda ครั้งนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ผู้ใช้รถยนต์ Honda จำนวนมากเลยครับ สามารถที่จะเข้าถึงการใช้บริการสถานี Supercharger Station ของ Tesla ครับ ซึ่งก็จะได้รับความสะดวกสบายนะครับสำหรับลูกค้าของ Honda เป็นอย่างมาก เพราะได้มีการวางรากฐานโครงข่ายเอาไว้เป็นจำนวนมากแล้ว และเมื่อไม่นานมานี้ครับ ทาง Honda เองก็ได้มีการประกาศ ตกลงจัดตั้งบริษัทร่วมทุนระหว่างผู้ผลิตรถยนต์อีก 7 รายนะครับ ในการร่วมกันสร้างเครือข่ายการชาร์จพลังงานสูงสำหรับ EV เป้าหมายก็คือเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานครับสำหรับการชาร์จที่มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็ไว้วางใจได้สำหรับผู้ใช้งานนั่นเองครับ นอกจาก Honda ครับ ปัจจุบันก็ยังมีผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่มากมายครับ ที่ตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้พอร์ตชาร์จประเภท NACS กันมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ford Toyota General Motors Nissan BMW Volvo Polestar Fisker รวมไปถึง Mercedes-Benz ด้วยเช่นเดียวกันครับ การเปลี่ยนแปลงของบริษัทผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่เหล่านี้ครับ อาจจะหมายความว่ามาตรฐานของพอร์ตชาร์จรถ EV ในอนาคตอาจจะกลายเป็นพอร์ตชาร์จประเภท NACS ก็ได้นะครับ ซึ่งก็มี Tesla ได้ลงทุนวางเครือข่ายขยายสถานีชาร์จเอาไว้อย่างครอบคลุมแล้วครับ หรือไม่แน่ครับก็อาจจะมีผู้ผลิตรายใหม่ที่มีเทคโนโลยีที่ breakthrough มีรูปแบบการชาร์จแบบใหม่ๆ ที่น่าสนใจออกมาให้เราเห็นกันอีกก็ต้องจับตาดูกันต่อไปครับว่าการชาร์จแบบไหนที่จะเหมาะกับอุตสาหกรรม EV ในอนาคต แล้วก็เหมาะสำหรับการที่เราอาจจะเลือกหารถ EV มาใช้ของเราเอง ต้องติดตามชมกันต่อไปครับ